สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ Sasideni Crafts นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 2 นะคะ จะมาแบ่งปันวิธีการถักในส่วนของกางเกงค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันนะคะ เริ่มจากไหมสีแดงนะคะ เราจะคล้องไหมมาที่นิ้วนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่ไปทั้งหมดจำนวน 14 โซ่นะคะเมื่อถักโซ่ได้ทั้งหมดจำนวน 14 ห่วงโซ่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะนับถอยหลังลงมาที่โซ่ที่ 4 นะคะ แล้วจะกดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพันหัวเข็ม 1 ครั้ง ถัก F พอ 1 คอหรือว่า Double Crochet นะคะ ลงที่ห่วงโซ่ที่ 4 ที่เรากดไว้ค่ะ โซ่ 3 ตรงนี้จะแทน 1F นะคะ จากนั้นเราก็จะถัก F ไปเรื่อยๆค่ะทุกหลักนะคะ ในแถวที่ 1 นะคะ เมื่อเราถักจนครบจนจบแถวนะคะ เราก็จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 12F ค่ะ รวมกับโซ่ 3 ที่เราขึ้นไว้นะคะ จากนั้นแถวที่ 2 ค่ะ เราจะขึ้นโซ่ไป 3 นะคะ พลิกกลับชิ้นงานค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปทุกหลักนะคะ ให้ได้จำนวนทั้งหมด 12F เท่ากับแถวแรกค่ะพอถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F ลงไปที่โซ่ 3 ค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ แถวที่ 2 แถวที่ 1 แถวที่ 2 จะมีทั้งหมด 12F หลังจากนั้นแถวที่ 3 แถวที่ 4 และแถวที่ 5 จะทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 นะคะ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก F ลงไปที่หลักถัดไป ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ และถักให้ครบทั้งหมด 5 แถวค่ะ เมื่อเราถักมาจนครบทั้งหมด 5 แถวแล้วนะคะ 12F นะคะ 5 แถว หลังจากนั้นนะคะ แถวที่ 6 เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ แถวนี้เราจะเพิ่มหลักนะคะ ลงที่หลักแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มหลักข้างหน้าและหลักข้างหลังนะคะ เพื่อเป็นการขยายชิ้นงานค่ะ จากนั้นก็จะถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก F ซ้ำลงไปทั้งหมด 2 ครั้งค่ะ F ครั้งที่ 1 ลงที่เดิมนะคะ F ครั้งที่ 2 ในแถวที่ 6 นี้นะคะ เราจะได้ F ทั้งหมดจำนวน 14 หลักค่ะ เพิ่มข้างหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มข้างหลังค่ะ แถวต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ F ลงที่หลักแรกนะคะ ขยายชิ้นงานค่ะ แล้วจากนั้นก็ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ขยายชิ้นงานเหมือนเดิมค่ะ เพิ่ม F อีก1ครั้งนะคะ ปิดงานแถวที่ 7 นะคะ แถวนี้จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 16 ครั้งนะคะ แถวต่อไปนะคะ ก็ขยายงานเหมือนเดิมค่ะ เราจะถักขยายชิ้นงานแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่ 11 นะคะ เพื่อนๆก็ถักขยายงานแบบนี้ไป เรื่อยๆจนถึงแถวที่ 11 นะคะ แถวที่ 8 นะคะ เราจะได้ F ทั้งหมดจำนวน 18 หลักค่ะ ต่อไปแถวที่ 9 นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับชิ้นงาน ลงที่หลักนี้นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ถักไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่ 11 นะคะ จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 24 หลักค่ะ เมื่อเราถักขยายชิ้นงานนะคะ จนครบทั้งหมดจำนวน 11 หลักแล้วนะคะ 11 แถวนะคะ จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 24 หลักค่ะ จากนั้นนะคะ แถวที่ 12 และแถวที่ 13 เราจะไม่เพิ่มหลักค่ะ โซ่ 3 แล้วพลิกกลับชิ้นงานค่ะ ถ้าเราเพิ่มหลักเราจะลงตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแถวที่ 12 และแถวที่ 13 นี้เราจะไม่เพิ่มหลักค่ะ เราจะข้ามจากตรงนี้แล้วก็มาลงหลักถัดไปนะคะ จากนั้นก็จะเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ลงทุกหลักนะคะ ปิดงานในแถวที่ 12 นะคะ ไม่เพิ่มหลักค่ะ เราก็จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 24 หลักนะคะ เท่ากับแถวที่ 11 ค่ะ จากนั้นนะคะ แถวที่ 12 แถวที่ 12 13 เราจะทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมค่ะ โซ่ 3 นะคะ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก F ลงทุกหลักค่ะ หลักสุดท้ายของแถวที่ 13 นะคะ เราจะลอดผ่านแค่ 2 ห่วงค่ะ แต่จะเหลือไหมค้างไว้ที่เข็ม 2 ห่วงนะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นนะคะ ดึงไหมสีขาวผ่านนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมสีแดงค่ะ พาดทับผ่านมาอีกด้านหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่ 3 พลิกกลับชิ้นงาน พาดปลายไหมมาด้านนี้นะคะ เราจะถักทับปลายไหมไปเลยค่ะ ลงที่หลักนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวค่ะ จำนวนทั้งหมด 24 F ค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักทับปลายไหมไปเลยค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ จิ้มลงไปที่โซ่3ค่ะ จากนั้นในแถวนี้นะคะ แถวนี้เราก็จะตัดไหมสีขาวได้เลยค่ะ ขึ้นโซ่1เพื่อล็อกงานนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเราจะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะถักในส่วนที่เป็นของด้านหลังค่ะ ล็อกไหมก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่3ในแถวนี้เราจะเพิ่มหลักนะคะ เป็นจำนวนทั้งหมด 14 หลักค่ะ 14F ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถว พอจบแถวแล้วก็จะเพิ่มหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะเพิ่ม ถัก F เพิ่มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้งานลักษณะแบบนี้ค่ะ แถวต่อไปนะคะ เพิ่มหลักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถว พอถึงหลักสุดท้ายก็เพิ่มหลักเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราจะถักเพิ่มหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่ 12 นะคะ จะได้ทั้งหมดจำนวน 36 F ค่ะ แถวที่ 13 และแถวที่ 14 เราจะทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมนะคะ แล้วก็แถวที่ 15 ก็จะเปลี่ยนเป็นไหมสีขาว จบแถวที่ 16 ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ขึ้นโซ่3นะคะพลิกกลับชิ้นงานแล้วก็ ถัก F เพิ่มหลัก ข้างหน้าและหลักข้างหลัง ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว พอจบแถวเราก็จะเพิ่มหลัก เราจะถักขยายชิ้นงานแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่12นะคะ ให้ได้จำนวนทั้งหมด36หลัก เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในแถวที่12นะคะ แล้วเรามาขึ้นต้นแถวที่13พร้อมกันค่ะ ตอนนี้ก็ถักมาถึงแถวที่12นะคะ จะได้ทั้งหมด 36 F ค่ะ แถวที่13และแถวที่14นะคะ เราจะถัก ซ้ำในแบบแพทเทิร์นเดิมนะคะคือ 36F ค่ะ โซ่3นะคะพลิกกลับชิ้นงานค่ะ จะไม่ลงที่หลักแรกนะคะเพราะว่าเราจะไม่ขยายหลักเพิ่มแล้ว เราจะลงที่หลักที่2เลยค่ะ หลักต่อไปนะคะก็ถัก F ลงไปเรื่อยๆค่ะจนจบแถวนะคะ ปิดงานในแถวที่13นะคะ จะได้งานลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่14นะคะเราจะทำซ้ำ ในแพทเทิร์นแถวที่13นะคะ โซ่3พลิกกลับชิ้นงานแล้วก็ถัก F ลงทุกหลักไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ทั้งหมด 36F นะคะ ถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะเหลือไหมค้างไว้ที่เข็ม2ห่วงนะคะ ถักเหมือนข้างหน้านะคะ ดึงสีขาวลอดผ่านค่ะตัดไหมสีแดงพาดปลายไหมมาด้านนี้นะคะ จากนั้นขึ้นโซ่ไป3ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานถัก F ไปเรื่อยๆทุกหลักนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายค่ะ ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ จิ้มลงที่โซ่3ค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่ไป1นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาถักสายสำหรับผูกเอวกันค่ะ ไหมสีเขียวนะคะ คล้องไหมมาที่นิ้วนะคะ แล้วก็เหลือปลายไหมไว้ประมาณนึงค่ะ โซ่ไปทั้งหมดจำนวน 70 โซ่หรือตามจำนวนที่เราต้องการค่ะ สำหรับผูกเอวนะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้ทั้งหมด 70 โซ่หรือตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำมาเชื่อมต่อกับกางเกงค่ะ เราจะเลือกด้านที่เราคิดว่าสวยที่สุดแล้วเราจะใช้เป็นด้านที่โชว์งานนะคะ จากนั้นค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ คล้องลงที่ระหว่างหลักนะคะ 1ครั้ง ถัก F นะคะ จากนั้นเราจะลงทุกหลักค่ะ ถัก F ลงทุกหลักนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปเรื่อยๆแบบนี้จนจบแถวนะคะ เก็บปลายไหมด้วยนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ จะลงในระหว่างหลักนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่ตามจำนวนที่เราขึ้นไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เมื่อถักโซ่ตามจำนวนที่เราขึ้นต้นไว้ในอีกข้างนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ จะได้งานลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราก็จะถักเหมือนกันนะคะ ถักโซ่จำนวนเท่ากัน เมื่อเราถักโซ่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ นำชิ้นงานมานะคะ เชื่อมต่อลงในระหว่างหลัก1ครั้งค่ะ จากนั้นหลักต่อไปนะคะ ลงทุกหลักค่ะ อย่าลืมเก็บปลายไหมด้วยนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ลงระหว่างหลัก จากนั้นก็ถักโซ่ให้ได้จำนวนตามที่เราต้องการ ที่เราขึ้นไว้นะคะ 70 โซ่ ถักไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มเก็บนะคะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำดอกไม้นะคะ มาติด สำหรับดอกไม้นะคะ จะมี2ไซส์ จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เย็บติดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเย็บติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กางเกงบิกินี่ของเรานะคะ บิกินี่แตงโมสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ EP ที่2นะคะ EP แรกนะคะ จะเป็นถักเสื้อค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับบิกินี่ท่อนข้างบนนะคะ ที่ส่วนที่เป็นเสื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Sasideni Crafts ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ หากเพื่อนๆสงสัย หรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ